มัน ว้าว และนี่คือสิ่งที่คุณทำเมื่อคุณคิดที่จะรั้งใครสักคนไว้ เดวิดเดี๋ยว เย็นนี้ฉันสั่งพิซซ่า แม่อยู่ต่อก็ได้อยากกินพอดีเลยทำอาหารกับพ่อครัววิลสัน เราจะมาทำนมช็อกโกแลตกัน ตอนแรกเราใส่นมลงไปก่อน แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตที่หั่นลงไป เมื่อคุณอยากทำความสะอาด แม่อารมณ์ดีเพราะอยากทำ เมื่อมีคนสั่งให้คุณทำความสะอาดแม่งกูไม่อยากจะดูดเลยฝุ่นเฟิดเนี่ย ใช้กูอยู่นั่นแหละ ไม่จับแม่งแล้ว และนี่คือเหตุการณ์ที่พ่อมาสอนเรื่อง 18 บวกกับคุณ ไงลูกเล่น Call of Duty อยู่เหรอ อะไรนะ เป็นเกมที่เยี่ยมจริงๆ หยุดเกมไว้ก่อน เอาละพ่ออยากจะคุยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งกับลูก เรื่องอะไรฮะ ลูกอายุเท่าไหร่นะ15หรือ16 ไม่ผม20 แล้ว
นั่นแหละช่างมันเถอะ
ถ้าลูกชอบใครสักคนหมายถึงผู้หญิงอะนะ ลูกก็มีบางสิ่งที่ลูกอาจจะต้องลงมือทำเป็นแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอน ดังนั้นแล้วเรื่องที่พ่อจะเล่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูก โอ้ให้ตายสิ เอาละพ่อจะเล่าเรื่องของแม่ให้ฟัง วันนั้นเราไปเดทกันไม่
ไม่ครับพ่ออย่าเลยฮะอย่าเล่าเลยผมไม่อยากรู้
ลูกต้องฟังเรื่องนี้ลูกต้องฟังเรื่องนี้ ตอนนั้นแม่น่ะยังสาวๆยังสาวๆเลย ในวันแรกที่เราเดทกันเราก็ไปนั่งรถเล่นกัน เบาะนุ่มมากเลย ผมรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้พอแม่เห็นเบาะนุ่มแม่ก็เลยข้ามไปนอนที่เบาะหลังพ่อก็เลยตามไปที่เบาะหลังเช่นกันพ่อพ่อพ่อหยุดเถอะได้โปรดขอร้องตับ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 กันแล้วก็ขึ้นลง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 พ่อทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อความปลอดภัยพ่อก็ยกตัวอย่างให้ลูกเห็นเฉยๆแล้วพ่ออึบหมอนที่ผมใช้นอนทุกวันเนี่ยกำลังสอนลูกไงพ่อเชื่อผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็ พ่อ ทำบ้าเลยเนี่ย พ่อตั้งสติก่อน พ่อนะ ขอร้อง โอเคโอเค
คือลูกเข้าใจใช่ไหมพ่อผมเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจลูกต้องระมัดระวังนะลูกระมัดระวังโอเค
พ่อ
โชคดี โอ้พระเจ้าเครียดเลย กินตับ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 กันนะใจกินตับมันมีธาตุเหล็กเยอะนะเมื่อคุณใช้เวลาขี้นาน
ออกไป ออกไปได้แล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้ว รีบเลย จะลาดแล้วจะลาดแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ปวดขี้โอ้ ฉันดีใจนะที่นายมาเป็นเพื่อนเนี่ยโทษทีรถติดอะมาช้า สงสัยหลับมั้งกดออดดิ เงียบแฮะเดี๋ยวกูลองโทรไป เดือนหน้าเราไปประเทศอะไรดีสุ่มไว้ก่อน โอเคขณะนี้ผมไม่ว่างรับสายผมอาจจะโดนลักพาตัวก็ได้เฮ้ย มีอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ เดวิดแม่งโดนลักพาตัวโอ้พระเจ้าเดี๋ยวกูโทร911เอง อุ๊ยคนนี้หล่อจุง ลุกขึ้นสิวะเพื่อน เชื่อใจมันสิ มันต้องไม่เป็นไร มันเป็นเพื่อนรักกูเลยนะเว้ย อย่าตบกู มึงรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกูลงไปตามคนมาช่วย แล้วเดี๋ยวกูรีบกลับมา ว่างถึงขนาดเล่นเพลงเลย มีอะไรที่ผมพอช่วยได้ไหมครับ หุบปากคุณไว้แล้วก็ถอยไปไกล ดึกมา เอาละเราจะพังเข้าไปแล้ว 3 2 1เจอ นี่เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เฮ้ยมันยังอยู่ตายเหอะเสียเวลาชิบหาย แจ้งทุกคนไม่ต้องตามหาแล้ว เราเจอตัวแล้ว กลับรถมารับกูเท เดวิด นายโอเคนี่นะ ฉันไปห่วงนายแทบแย่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูแค่ไป